สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์ เนียนสกุล ครูอาสาสมัครตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับในรายวิชาการเงินเพื่อชีวิตสองรหัสวิชาสคสองสองศูนย์หนึ่งหกในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เราได้เจอกันนะครับ ตามพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสารพศสองพันห้าร้อยสี่เงิน เงินคือวัตถุที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนหรือชำระหนี้ ปัจจุบันส่วนใหญ่คือธนบัตร หรือเหรียญกษาปณ์ อย่างไรก็ดีเงินอาจไม่ได้อยู่ในรูปธนบัตรหรือเหรียญกษาปณ์เท่านั้นอาจอยู่ในรูปอื่นอีกเช่นเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เราใช้จ่ายอยู่ในปัจจุบัน เหรียญ ธนบัตรกษาปณ์พวกนี้นะครับ แล้วก็ที่เราเจอกันไอปัจจุบันนี้ก็คือในเรื่องของเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้จ่ายในปัจจุบันนะครับ เงินเป็นสิ่งสำคัญที่มีผลต่อการดำรงชีวิตนะครับในปัจจุบันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใช้ในการ เป็นตัวกลางที่ซื้อหา สิ่งของแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพื่อความสะดวกสบายในการซื้ออาหาร หาอาหารสิ่งของที่จะเป็นการศึกษาการรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายในการเดินทางอย่างนี้เป็นต้น เรามาให้ คำศัพท์อยู่สองคำนะครับก็คือการให้เงินกับการให้ยืมเงิน การให้เงินหมายถึงการให้เงินโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนและไม่ได้หวังให้มีการนำเงินดังกล่าวมาใช้จ่ายคืนให้ เช่น พ่อแม่ให้ค่าขนมแก่ลูก การบริจาคเงินเพื่อการกุศลอย่างนี้หมายถึงการให้เงินโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทน ส่วนคำว่าการให้ยืมเงินหมายถึงการให้เงินโดยคาดหวัง ว่าในอนาคตจะมีการจ่ายคืนภายในระยะเวลาที่กำหนดและมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ย ผลตอบแทนการให้ยืมเงินนั้นโดย เราเรียกกันว่าดอกเบี้ยนะครับ เช่นสมชายให้สมหญิงกู้ยืม หนึ่งหมื่น บาทคิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และให้ใช้คืนเมื่อครบระยะเวลาหนึ่งปีหมายความว่าสมหญิงต้องจ่ายเงินคืนให้กับสมชาย หนึ่งหมื่น พร้อมกับดอกเบี้ยอีกสองร้อยบาทเมื่อครบเวลาหนึ่งปี การให้เงินการให้เงินเป็นการให้เปล่าไม่ต้องคืนนะครับไม่ต้องคืน ส่วนการให้ยืมเงินเป็นการคาดหวังว่าจะมีการจ่ายเงินคืนซึ่งผู้ให้ยืมอาจต้องการดอกเบี้ยหรือไม่ต้องการดอกเบี้ยก็ได้ ก่อนที่จะให้เงิน หรือให้ยืมเงินผู้ให้ยืมควรอธิบายให้ชัดเจน หากเป็นการให้ยืมเงินผู้ให้ยืมควรจะแจ้งอัตราดอกเบี้ยระยะเวลาที่ต้องชำระคืนและควรทำ เอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อเป็นหลักฐานการให้ยืมเงินไปด้วย ทีนี้เรามาดูประเภทของเงิน เงินตราไทยที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับก็คือธนบัตร และก็เหรียญเหรียญกษาปณ์นะครับธนบัตร และก็เหรียญกษาปณ์ คนที่จะผลิตเงินได้ ในประเทศไทยก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะครับมีสิทธิ์พิมพ์และออกใช้ธนบัตรในประเทศ และ ทำไมถึงเขาพิมพ์ได้ทำไมธนบัตรทำไมถึงมีค่า การที่ธนบัตร การที่ธนบัตรได้รับความเชื่อถือและมีมูลค่าตามที่ระบุไว้ ก็เพราะว่ากฎหมายได้กำหนดให้ต้องนำสินทรัพย์เช่นทองคำเงินตราต่างประเทศหลักทรัพย์ในต่างประเทศมาเปลี่ยนเท่ากับจำนวนมูลค่าของธนบัตรที่จะนำมาออกใช้ ในโลกนี้นะครับในโลกนี้ใช้กฎนี้กันทั้งหมดยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่พิมพ์ธนบัตรออกมาโดยที่ไม่ต้องมี เงินตราสำรองนะครับ ธนบัตรที่หมุนเวียนใช้อยู่ในปัจจุบัน แบงค์ยี่สิบ ใบยี่สิบบาทราคายี่สิบบาท ธนบัตรราคาห้าสิบบาท ธนบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท ธนบัตรราคาห้าร้อยบาทและธนบัตรราคา หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้คือธนบัตรที่หมุนเวียนใช้ในปัจจุบัน เราเคยได้ยินคำว่าไอ้ธนบัตรปลอมธนบัตรปลอมหลายๆอย่างนะครับที่คือ มิจฉาชีพปลอมแปลงขึ้นมาเพื่อที่จะเอา เอาธนบัตรนี้มาใช้ในระบบซึ่งเป็นการผิดกฎหมายวิธีที่เราจะตรวจสอบธนบัตรได้นั้น วิธีที่หนึ่งสัมผัสนะครับสัมผัสเราเราสัมผัสกระดาษธนบัตรธนบัตรธนบัตรไอ้ธนบัตรที่ทำจากกระดาษชนิดพิเศษ ที่มีใยเป็น ส่วนประกอบหลัก มีความแกร่ง ทนทานไม่ยืดไม่ยืดง่ายเมื่อจับสัมผัสจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากกระดาษทั่วไปนะครับ หรือสัมผัสลายพิมพ์นูน เราสามารถสัมผัสลายไอ้ลายนูนตามจุดต่างๆของ อ่าตัวเลข เช่นตัวเลขอาราบิกชนิดแจ้งชนิดราคาที่มุมขวาบนธนบัตร ตัวอักษรไทย ตัวอักษรคำว่ารัฐบาลไทยและตัวเลขไทยแจ้งชนิดราคาด้านหน้าธนบัตรนอกจากนี้ ที่บริเวณมุมด้านล่างด้านล่างด้านขวาของธนบัตรทุกชนิด ราคาจะมีลายพิมพ์ เส้นนูนรูปดอกไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แจ้งชนิดราคาธนบัตร ที่ประยุกต์มาจาก อักษรเบรลเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตานะครับอย่างแรกสัมผัสอย่างที่สองยกส่อง ยกส่องดูอะไรยกส่องดูลายน้ำลายน้ำเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นในขั้นตอนการผลิตกระดาษที่ทำให้เนื้อกระดาษมีความหนาไม่เท่ากันเมื่อยกธนบัตรส่องกับแสงสว่างจะมองเห็นภาพที่มีการไล่ระดับของแสงเงาและตัวเลขไทยตามชนิดราคาธนบัตรที่มีความโปร่งแสงเป็นพิเศษ ประดับควบคู่ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่องดูลายน้ำอย่างที่สองแถบสีและแถบสี่เหลี่ยมเคลื่อนไหวสลับสี ธนบัตรทุกชนิดราคามีมีแถบสีต่างๆตามชนิดราคาที่ฝังไว้ในเนื้อกระดาษตามแนวตั้ง มีบางส่วนของแถบปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะที่ด้านหลังของธนบัตรเมื่อยกส่องดูกับแสงสว่างจะเห็นเป็น เส้นตรงยาวต่อเนื่อง บนแถบมีตัวเลขและตัวอักษรโปร่งแสงแจ้งชนิดราคา ธนบัตรที่มองเห็นได้ทั้งสองด้านและสามารถมองเห็นการเปลี่ยนสีของแถบนี้เมื่อพลิกเอียงธนบัตรไปมา ภาพซ้อนทับ เราดูภาพซ้อนทับบริเวณมุมบนด้านซ้ายของธนบัตรมีตัวเลขอาบิดแจ้งชนิดราคาธนบัตร ที่พิมพ์และแยกเป็นในตำแหน่งตรงกันของด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตร จะมองเห็นเป็นตัวเลขที่สมบูรณ์เมื่อยกธนบัตรส่องกับแสง วิธีต่อไปที่การตรวจสอบธนบัตรนะครับก็คือการพลิกเอียง หมึกพิมพ์พิเศษจะสลับสีเมื่อ จุดสังเกตสำหรับธนบัตรราคาเช่นห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น โดยให้สังเกตที่มุมด้านซ้ายของธนบัตรเมื่อพลิกขอบล่างของธนบัตรขึ้น <coughs> ลายประดิษฐ์สีทองจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แถบสองแถบฟอยล์สามมิติ แถบฟอยล์สามมิติที่ผนึกอยู่บนด้านหน้าของธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาท จะมองเห็นเป็นหลายมิติแตกต่างกันตามชนิดราคา และจะเปลี่ยนสีสะท้อนแสงวาบวับเมื่อพลิกเอียงธนบัตรไปมา ตัวเลขแฝง ในลายประดิษฐ์มุมล่างซ้ายของธนบัตรทุกชนิดราคาเมื่อยกธนบัตรเอียงเข้าหาแสงสว่างและมองผ่านจากมุมล่างซ้ายเข้าหากึ่งกลางของธนบัตรในมุมที่เหมาะสมเราจะเห็นตัวเลขอาราบิกที่จะแสดงชนิดของราคาตามธนบัตรใบนั้นนะครับ เหรียญกระสาบที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเหรียญกระสาบที่เราใช้มันเป็นเหรียญกระสาบที่หมุนเวียนกันอยู่ทั่วไป ในชนิดในชีวิตประจำวันจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าชนิดราคาจะมีเหรียญสิบบาท เหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญสิบสตางค์เหรียญห้าสตางค์และหนึ่งสตางค์แต่ในในที่หมุนเวียนในในเศรษฐกิจจะมีแค่หกชนิดราคาเท่านั้นก็คือสิบบาทห้าบาทสองบาทหนึ่งบาทห้าสิบและยี่สิบห้าสตางค์ส่วนราคาสิบสตางค์ห้าสตางค์และหนึ่งสตางค์นะครับจะมีจะมีการใช้ในทางบัญชีเท่านั้นนะครับ การเงินเพื่อชีวิตครั้งนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่สองนักศึกษาเมื่อได้ฟัง จบแล้วอย่าลืมทำใบงานนะครับที่ อาจารย์มอบให้ไปนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ